สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ 25 ธันวาคม 2566 นะคะ ช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP จะมารีวิววิธีการเย็บม่านลอนรางสเน็คเชฟนะคะ หรือม่านลอนนะคะ ชนิดที่มีเทปนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นม่านลอนรางเทปเนาะ เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมคะ วันนี้พิมพ์จะรีวิววิธีการตัดเย็บม่านลอนเทปนะ ผ้ามันๆลื่นๆเป็นกันไหมนะคะ มันจะย่นนะคะ วันนี้ค่ะง่ายๆนะ คนไหนกดติดตามพิมพ์ในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ ช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP จะมารีวิววิธีการเย็บนะคะ ว่าเขาเย็บแบบไหนไม่ให้มันดีด ไม่ให้มันเด้ง ไม่ให้มันรั้ง ไม่ให้มันเหลือนะคะ วันนี้นะคนไหนกดมาเข้าชมวิดีโอนี้นะคะ สามารถนะคะ เอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ ไปขายงานกลับมาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาเย็บม่านกันเนาะนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นม่านลอนรางสเน็คเชฟนะคะ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าของบริษัทเอเชียดีมากพิมพ์ชอบขายนะคะ แล้วก็หนาด้วยนะคะ เย็บยากนะ เพราะมันเด้ง ตัวผ้าเขาก็หนาแล้วมันก็เด้งนะ คนไหนเข้ามาชมวิดีโอนี้นะคะ รับรองเย็บเป็นเลยนะคะ เราจะใช้วิธีการพับเย็บก็ได้นะคะ หรือจะใช้วิธีการรีดแล้วก็มาเย็บก็ได้ แต่พิมพ์นะคะ ง่ายๆค่ะ เย็บมานานเนาะ พับเย็บไปเลยสิคะนะคะ ใช้มือรีดนะคะ แล้วก็พับเย็บได้เลยค่ะ ถ้าเรากลัวไม่เรียบเราก็ไปรีดอีกครั้งนะคะ จับค่ะนะคะ ดึงนะคะ จับค่ะดึงนะคะ จับค่ะดึง จับดึงนะคะ เย็บแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกว่าจะสุดตะเข็บนะคะ นี่จับนะให้เราดูนะ ให้เราดูแนวผ้านะเนี่ยให้ดูเทปกับแนวผ้าให้มันพอดีกัน เราจะเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะเลือกนะคะ เส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ ให้มันขนานกันกับเทป เวลาเราทำชายเราจะพอดีนะคะ วิธีอันนี้เป็น คือไม่ใช่ว่าเราพับเย็บเนี่ยเราไม่ดูลายผ้านะ เราต้องดูลายผ้านะคะ พอเวลา เราเอางานไปขึ้นนะคะ ชายเราจะเท่ากันเนาะ ก็เหมือนเราเดินขนานไปกับเส้นผ้าค่ะ เส้นริมขอบผ้านะคะ จับนะคะ ผ้าตัวนี้ลื่นมากแล้วก็มันมาก ลื่นๆมันๆนะ เวลาเราเย็บมันจะกระดอนหน่อยหนึ่ง ถ้าเรามีตีนผีพลาสติกก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ตอนนี้พิมพ์ใช้ตีนผีธรรมดาเนาะ วันนี้เราปรับฝีเข็มเย็บกันที่เบอร์3นะคะ พิมพ์ก็จะเร็วๆหน่อยเนาะนะคะ เวลาเราเย็บผ้าที่มันๆเนี่ยถ้าเป็นเทปเนี่ย เข้าใจไหมคะว่าเทปมันแข็ง แต่ผ้ามันอ่อน บางช่างอะเย็บมันจะเหลือ หรือว่ามันจะบิดนะ มันอยู่ที่เราดึงผ้านะคะ การดึงผ้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ ถ้าเราดึงผ้าเหลือเนี่ย ผ้ามันก็จะย่นย่นหิ้วๆนะคะ แต่ถ้าเราอะดึงนะคะเนี่ยจับนะ เราจับเทปลงบนตัวผ้าปุ๊บเนี่ย พอรู้สึกว่าตึงกดไว้นะคะ จับปุ๊บรู้สึกว่าตึงกดไว้ ตัวนี้นะคะ380นะคะ ตัวนี้เทปของดีเจนนะคะ จับปุ๊บกดไว้ค่ะ จับปุ๊บกดไว้ เวลาเราตัดก็ตัดให้พอดีกับตัวเทปนะคะเวลาขึ้นงานมันจะไม่เป็นเงา ขึ้นงานมันจะถ้าเราไปตัดให้สั้นนะ เวลาไปขึ้นงานมันจะเป็นเงาเป็นคราบเลย เป็นเหมือนผ้าสองสีนะให้เราตัดพอดีนะคะให้เราตัดพอดีกับตัวเทปนะคะเวลาขึ้นงานมันก็จะสวยงามนะคะ อ่ะนะคะวันนี้นะพิมพ์เย็บข้างนะคะพิมพ์เผื่อผ้าที่8 เซนครึ่งหรือ9 เซนก็ได้พับเย็บก็เหลือประมาณ4 เซนนะคะแล้วก็ตัดนะคะตัดออกนะคะ ปึ๊บนะ คะแล้วก็ตัดพอดีนะคะ เวลาการตัดเราก็ใช้วิธีการดันกรรไกรไปข้างหน้าค่ะตัดให้พอดีเทปนะคะตัดอย่างนี้ค่ะดันไปเรื่อยๆค่ะ นะดันนะคะอย่าใช้วิธีการตัดใช้วิธีการดันกรรไกรไปข้างหน้านะถ้าเราดันกรรไกรไปข้างหน้าเนี่ยใช้ความรู้สึกว่ากรรไกรชนกับตัวเทปนะคะ กรรไกรชนกับตัวเทปปุ๊บเนี่ย เวลาดันมันก็จะดันง่ายแต่ถ้าเราตัดสั้นกว่านะถ้าเราตัดสั้นกว่าตัวเทปมันจะเป็น2 step แบบนี้นะคะให้ตัดพอดีนะเนี่ยมันจะเป็น2 step แบบนี้นะคะนี่เห็นไหมมันจะเห็นเป็นเงาเดี๋ยวพิมพ์โฟกัสให้ดูอ่ะ นะคะมันจะเห็นเป็นเงาแบบนี้เห็นไหม เนี่ยมันจะเห็นเป็นเงาเงาแบบนี้เห็นไหมมันไม่สวยนะคะเวลาไปขึ้นงานเวลาแสงมัน เวลาเราไปขึ้นงานอะแสงมันสาดมันจะเห็นชัดมากซึ่งมันไม่ได้แปลกอะแต่ว่าสำหรับพิมพ์พิมพ์ว่ามันแปลกเพราะพิมพ์ไม่เคยทำไงนะคะนี่ให้ตัดให้มันพอดีเป็นแบบนี้เห็นไหมคะถ้าตัดพอดีแบบนี้เวลาโดนแสงมันจะสวยนะคะแต่ถ้าเราไปตัดให้สั้นกว่านะ เวลาโดนแสงมันจะเป็น2 step แบบนี้ นะคะอันนี้คือความละเอียดอ่อนของช่างนะเห็นไหมมันต่างกันนะคะให้ตัดพอดีกับตัวเทปนะคะแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะ ตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะตัดจนกว่าจะสุดตะเข็บนะคะ พอตัดจนสุดตะเข็บแล้วเราก็จะมาเย็บ กดชายล่างกันนะคะตัดไปเรื่อยๆค่ะ แป๊บนึงนะคะ พอเราตัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วเราก็จะมาเย็บกดชายล่างกันนะคะ ตัวนี้ลื่นมากนะคะเวลาเย็บนะคะให้ดูเทปอย่าให้เทปเหลือนะคะถ้าเทปเหลือมันจะย่นนะคะปัดผ้าไปด้านหน้านะคะเวลาเราดึงนะคะให้เราดึงเป็นจังหวะค่ะ นะคะปัดปุ๊บนะจับนะคะลูดปุ๊บนะคะจับนะคะดัน ลูดปุ๊บนะคะจับนะคะ เนี่ยเส้นนะมันจะต้องเป็นลายสายฝนนะเส้นมันจะต้องตรงนะคะ นะพิมพ์ให้ดู มันเป็นลายสายฝนนะคะเส้นมันต้องตรงนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้า หรือผ้าโปร่งเส้นมันก็จะเป็นต้องตรงนะคะเวลาเราพลิกมาเนี่ยให้เราดึงดูว่าเส้นสายฝนมันตรงไหมนะคะ ดึงนะ ถีบพอจับมันถีบผ้าออกไปแล้วก็ดึงช่วยนะคะดึงกดเทปไว้จากถีบดึงช่วยนะคะเห็นไหม ตัวนี้นะ4 เมตร4 เมตร 50นะคะใช้งาน380นะคะเนี่ยค่ะเทปเนี่ยเห็นไหม มันเป็นลายสายฝนนะมันจำเป็นมากที่มันจะต้องตรง พอเวลาไปขึ้นงานอ่ะมันจะเป็นบล็อกบล็อกใช่ไหมเป็นม่านลอนใช่ไหมมันก็จะต้องตรงถ้ามันไม่ตรงมันก็จะไม่เรียบร้อยมันก็จะดูแบบ ดูไม่สวยอ่ะนะ เวลาเราเหยียบจักรแล้วผ้ามันดันออกไปเราก็ช่วยดึงหน่อยนึงนะคะช่วยดึงมือนี้เรากดเทปไว้นะคะ จับปุ๊บกดเทปไว้ นะคะ เสร็จเรียบร้อย3 เมตร 80นะคะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ แล้วเราก็จะไปเมมข้างกันนะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว7 นาทีสำหรับ3 เมตร 80 เซนแต่ผ้าเราตัด4 เมตร 50ช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP วิธีเย็บม่านลอนผ้าเด้งๆนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณพิมพ์ในช่อง YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามในช่อง YouTube ช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP เพราะผ้าม่านคือมงกุฎของบ้านคิดถึงผ้าม่านคิดถึงช่างพิมพ์ SP วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีนะคะ Merry Christmas ค่ะบ๊ายบาย